เข่าทำไม
ครับสำหรับวันนี้เราก็มาทำความสะอาด
เหรอ
โรงอาหารนะ
เหรอ
ไม่ทราบว่าท่านมหาเทพโอคาซินมีความคิดอะไรเกี่ยวกับงานครั้งนี้บ้างครับ
ไม่โน่นหันมา
รับตามคำสั่งของเจ้า
ดูกล้อง
ครับ
นายใหญ่
รับตามคำสั่งของเจ้ายายนะฮะ
เจ้ายายครับแม่ยาย
หันมาแม่
ดูกล้องดูกล้องบอกให้ดูกล้อง
ฮะยังก่อนนะ
หนึ่งสอง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันเหรอ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่ชัด
ครูอุ้มกำลังทำอะไรไม่รู้
อย่า
สวมเขา
สาวสวยนะฮะ
ระวังสวมเขานะ
สวมเขา
อะไรคะ
ว่าดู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 
นะฮะเราก็สังเกตดูจากพื้นนะฮะ ในการทำความสะอาดครั้งนี้ครับโอ้โหก็ เป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่ฮะ Big Cleaning Day นะฮะ Big Cleaning Day
ท่านจนไหนครับ
เอางามเลย
เรามาสอบถามครูท่านนี้นะครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ
ไม่มีค่ะ อาย
ไม่มีหรอครับ อันนี้คือช่วงเวลาว่างนะฮะ
จะเอาไปลงโซเชียลแคม
ช่วงเวลาว่าง
สวัสดีค่ะโซเชียลแคม
สำหรับเทคนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันเทคถัดไปนะครับ
โอ้โห
เช็ค
มันจะมี